สวัสดีครับ พบกับ nado ครับผม วันนี้ nado ก็หิวกาแฟครับ อยากดื่มกาแฟครับ เดี๋ยวต้องมาชงกาแฟดื่มกันนะครับ วันนี้ ก็วันนี้ nado ก็มีกาแฟครับ เป็นกาแฟสดนะฮะ นี่ครับ แล้วก็พอดีได้เครื่องบดอันนี้มานะครับ ได้มานานแล้วแหละ ก็ปกติก็บดทานอยู่ประจำเนาะ แล้วก็นี้เครื่องต้ม เป็นหม้อต้มเนาะ เราจะได้ทานกาแฟสดกัน ไปดูกันครับ ครับ ก็เริ่มจากเอากาแฟใส่เครื่องบดนี้ก่อนนะครับ นี่ข้างในมันจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ฮะ เป็น เป็นเหมือนเหล็กๆอยู่ข้างใน ไม่รู้มองเห็นป่ะ เรากาแฟใส่กัน กาแฟแล้วก็แกะออกมาฮะ อือหือ อันนี้เป็น พีเบอรี่คลาสสิก โอ้โห นี่ครับ เม็ดกาแฟพีเบอรี่ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ฮะ จะเม็ดกลมๆอย่างนี้ ก็เป็นกาแฟที่หอมทีเดียวฮะ นี่เราก็จะใส่ประมาณ นิดหน่อย พอละ โอเค ผมว่าเป็นคนชอบดื่มกาแฟสดนะครับ ทีแรกก็ไม่รู้ว่า โอ้โห มันยังไงเนาะ พอเราไปได้ศึกษาข้อมูลมา ก็เริ่ม เริ่มมาทำชงทานเองก็รู้สึกว่า โอ้โห มันดี มันชอบอ่ะ มันหอมอ่ะ มันหอมกว่าเราไปซื้อ หมุนไปเรื่อยๆนะ จนกว่ามันจะมีเสียง แล้วก็รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยฝืด เนี่ย เสียงมันจะเป็นอย่างเงี้ย ลื่นๆแล้วเนี่ย หมดละ ทีนี้กาแฟเราจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างล่างนี้ นี่คือที่เราใส่กาแฟมันจะอยู่ด้านบน ทีนี้พอบดแล้วมันจะลงมาข้างล่าง เดี๋ยวเราเปิดดูกันครับ แทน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  โอ้โห อือหือ นี่ไง กาแฟนะครับ อือหือ หอมทีเดียว โอเค เดี๋ยวเราจะใส่หม้อต้มนะครับ เริ่มจากเราจะใส่น้ำลงไปก่อนนะ หม้อมันจะเป็นสองชั้น อันนี้เป็นเราจะไว้ใส่ตัวกาแฟ ส่วนอันนี้ต้มเสร็จแล้วมันก็จะออกมาบนนี้นะครับ นี่ข้างล่างมันจะเป็นอย่างนี้ ใส่น้ำประมาณสัก จริงๆเขามีให้ตวงนะ แต่ก็ประมาณนี้แหละครับ จริงๆอ่ะมันต้องต้องตวงใส่อันนี้ครับ เนี่ย เห็นขีดไหมครับ เนี่ยขีดเนี้ย ให้ตวงน้ำแค่นี้แล้วก็เทลงไป มันจะอร่อยพอดี แต่ผมว่ามันน้อยไปนิดนึง ผมชอบแบบ น้ำเยอะขึ้นมานิดนึง นะฮะ จะได้ทานนานๆหน่อย เรามันประเภทสวบ เราก็ใส่กาแฟเข้าไปเนี่ย กดๆนิดนึง ก็กาแฟก็เป็นอะไรที่ ชอบอะ มันหอมอะเนาะ เด็กๆก็ไม่ค่อยได้ทานนะครับ เขาผู้ใหญ่ก็ไม่ให้ทาน แต่พอเรา โตมาก็ พอลองทานก็เออ ก็ติดจริงครับ กดนิดนึงนะครับ ให้มันเสมอเสมอแล้วก็ เรียบร้อย นะครับ นี่เราก็หมุนฝากลับเข้าไปทีนี้ ทัดแท้ทัดแท้ อึ๊บ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มที่เตากันครับ เราก็รอกันสักครู่หนึ่งนะครับ พอน้ำเดือดแล้วน้ำจะผ่าน กาแฟมาที่เราบดเมื่อสักครู่นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นมาในหม้อนี้นะฮะ แล้วก็จะหอมทีเดียว แล้วเราก็จะได้กาแฟสด บดเอง <laughs> โอ้โห ฟอง ครีมม่า ครีมม่า อือหือ เยี่ยมไปเลย เรียบร้อย อันนี้เราดื่มได้เลยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดื่มกันนะครับ เทใส่แก้วก่อน อือหือ หอมกลุ่นทีเดียว โอ้โห เป็นฝ้าเลยครับเลน เนี่ยฮะ หนึ่งกาก็จะได้ ถ้าคือผมทานคนเดียวก็แก้วเดียวครับ แต่ถ้าเกิดเป็น เขาเรียกอะไร เป็นเอสเปรสโซ่ช็อตก็จะได้สองช็อต นี่ อากาศดีๆแบบนี้ กาแฟดีๆนะครับ เช้าๆแบบนี้ได้กาแฟสักแก้วนะฮะ หอมๆ อืม เหมือนมีกลิ่นคาราเมล มีกลิ่นกาแฟนะ อืม เยี่ยมไปเลย หอมจริงๆ หากใครชอบดื่มกาแฟนะ ผมแนะนำเลย ซื้อมาทำเอง ซื้อมาต้มเอง คือมันถามว่ามันราคาสูงไหม มันก็ มันก็กลางๆนะครับ พันกว่าบาท อุปกรณ์มันนะ เจ็ดแปดร้อย พันกว่าบาทก็มีนะฮะ แต่ว่ามันไม่ได้ใช้ครั้งเดียว มันใช้ได้หลายครั้งนะฮะ ก็เรียกได้ว่าแบบอยู่ยาวนานเลยแหละ คือมันได้มี อะไรอะ การที่จะแบบเราได้ไปทำมันอะแบบจับนู่นไปบดนู่นบดนี่ทำ เออมันความสุขมันเสน่ห์อยู่นั้นจริงฮะ แล้วยิ่งได้กลิ่นหอมจริงๆของมันเนี่ยแบบโอ้โห รับรองเลยว่าชอบกันทุกคนแน่นอน ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง nado ด้วยนะครับ วันนี้ nado ไปก่อนครับ สวัสดีครับ